สวัสดีเด็กๆชั้น ป.สี่ อีกครั้งนะคะ วันนี้มาพบกับเราสื่ออีกแล้วในวิชาภาษาจีน โดยในวันนี้เราจะยังอยู่ในบทที่หนึ่งอยู่นะคะ เป็นสัปดาห์สุดท้ายของการเรียนบทที่หนึ่ง เดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปจะขึ้นบทใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนจะเข้าบทเรียนเนี่ย เราต้องมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่เก้านะคะ หน้าที่เก้าจะมีคำศัพท์เดิมนะคะ ทั้งหมดหกคำ เดี๋ยวมาอ่านแล้วก็แปลพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งก่อนเลยค่ะ你好สวัสดี มา ไหม เหิน มาก เสี่ยเสี่ย ขอบคุณ เน ล่ะ เป็นคำเสริมน้ำเสียง เย ก็ แล้วเด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าบทสนทนาที่เราเรียนกันวันนี้เป็นเรื่องอะไร เราซื้อขอทบทวนให้อีกครั้งนะคะ เป็นเรื่องการพบหน้ากันแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบกัน อ่ะ你好สวัสดี你好สวัสดี你好吗เธอสบายดีไหม我很好谢谢你呢ฉันสบายดี ขอบคุณนะ แล้วเธอล่ะ我也很好谢谢ฉันก็สบายดี ขอบคุณ ต่อไปเป็นหัวข้อใหม่นะคะ เด็กๆ หัวข้อใหม่ชื่อหัวข้อบทว่าเรียนรู้หมวดคำอักษรจีน เรียนรู้หมวดคำอักษรจีน หมวดนี้เป็นหมวดเรียนรู้ใหม่นะคะ ซึ่งเด็กๆที่มาจาก ป.สาม เนี่ยยังไม่เคยเจอว่าหมวดคำอักษรจีนเนี่ยคืออะไร ก็คือเมื่อก่อนคนจีนนะคะ ก่อนที่จะมาเขียนตัวอักษรจีนเนี่ย เป็นตัวตัวแบบที่นักเรียนเรียนกันนะคะ เขาจะวาดรูปก่อน วาดรูปเรียนแบบธรรมชาติวาดรูปเรียนแบบธรรมชาติ เราซื้อยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เด็กๆจะเห็นใช่ไหมคะว่าจะมีรูปภาพอย่างเช่นภาพที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่งเป็นภาพ ไผ่ ไผ่เห็นไหมคะ ต้นไผ่ ต้นไผ่คือเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าคนจีนจะเขียนคำว่าจูที่แปลว่าต้นไผ่เนี่ย เขาจะวาดรูปเป็นต้นไผ่แบบนี้เลยคู่กัน อ่า แล้วก็พอเปลี่ยนยุคสมัยมาไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาเป็นลำดับขีดที่นักเรียนเรียนกันก็จะกลายเป็นตัวนี้ก็ยังคล้ายๆโครงสร้างของแบบเดิมอยู่ นะคะ ยกตัวอย่างเช่นอันที่สอง เหมินที่แปลว่าประตู ตอนนี้เด็กๆต้องเขียนคำว่าเหมือนแบบนี้ แต่เมื่อก่อนคนจีนที่ต้องวาดภาพเขาก็จะวาดเป็นภาพประตู เป็นภาพประตูนะคะ อาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียว เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะวาดไม่เหมือนกัน อ่า เช่นอันนี้ดูง่ายๆเลย มู่ มู่แปลว่าต้นไม้ เห็นไหมคะ โครงสร้างก็ยังคล้ายๆรูปต้นไม้อยู่ เมื่อก่อนคนจีนก็จะวาดเป็นรูปภาพเลย เพราะฉะนั้นภาษาจีนแต่ละตัวเนี่ยมาจากรูปภาพทั้งหมด นักเรียนไม่สามารถจำได้ทั้งหมดเลยว่าภาษาจีนตัวเนี้ยอ่านออกเสียงว่ายังไง เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเรียนสัทธะอักษรพินอิน เห็นไหมคะ ตัวนี้เรียกว่าสัทธะอักษรพินอินที่เราซื้อสอนที่เราต้องสะกดให้ได้ เราจะได้อ่านออกเสียงภาษาจีนได้ถูกต้องอ่ายกตัวอย่างเช่นไฟ ไฟเมื่อก่อนคนจีนจะเขียนคำว่าหัวที่แปลว่าไฟเนี่ยยังไม่มีตัวนี้นะคะเขาก็จะวาดภาพเป็นรูปไฟแบบนี้เลย เป็นรูปไฟส่วนปัจจุบันเนี่ยก็จะกลายมาเป็นคำนี้ เห็นไหมคะก็ยังมีโครงสร้างเขาโครงเดิมอยู่อ่าถ้าเด็กๆไม่เคยเรียนคำว่าไฟมาก่อนเห็นคำนี้ ไม่สามารถอ่านได้เลยนะคะว่าคำนี้อ่านว่าหัวที่แปลว่าไฟ เพราะฉะนั้น สมัยใหม่จะมีตัวสัทธอักษรพินอินไว้อ่านออกเสียงภาษาจีนแต่ละตัวเห็นไหมคะเด็กๆจะสามารถอ่านภาษาจีนได้จากสัทธอักษรพินอินที่เราซื้อสอนเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจเรียนตัวนี้ให้ดีและออกเสียงให้ถูกต้องมีการผันเสียงสี่เสียงเห็นไหมคะอ่ะอีกคำหนึ่งคำสุดท้ายที่เราซื้อจะยกตัวอย่างโฉ โฉแปลว่ามือโฉแปลว่ามือเห็นไหมคะมือก็จะมีทั้งหมดนี้มีรูปนิ้วอ่า สมัยปัจจุบันที่เราเรียนกันก็จะเขียนแบบนี้คำว่าโฉที่แปลว่ามือก็จะคล้ายๆของเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นหมวดคำอักษรจีนก็หมายถึงตัวที่อยู่อาจจะเป็นด้านหน้าของคำศัพท์ต่างๆในภาษาจีนเนี่ยจะบ่งบอกความหมายของคำศัพท์นั้นๆอาจจะไม่ใช่ทุกคำนะคะเพราะว่าในเมื่อก่อนเนี่ยคนจีนเนี่ยเขียนเป็นภาษาจีนอักษรแบบตัวเต็มแต่ตอนนี้ยุคปัจจุบันเนี่ยเด็กๆต้องเขียนจีนแบบตัวย่อเพราะฉะนั้นบางคำมันก็จะหายไปตามกาลเวลาอาจจะเป็นการบอกเสียงหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่แตกต่างกันออกไปในแต่ละตัวนะคะอันนี้เราสื่อจะยกตัวอย่างคำที่เราเจอในบทเรียนก่อนตัวที่หนึ่ง เขาบอกว่าภาษาจีนถ้ามีตัวเนี้ย ตัวนี้นะคะจะชื่อหมวดคำว่าหนุ่ยจื้อผางจะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงเกี่ยวข้องกับผู้หญิงถ้าภาษาภาษาจีนมีตัวหนุ่ยอยู่ด้วยเนี่ยจะเกี่ยวกับผู้หญิงเสมอ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าหาวหาวคำเดียวแปลว่าดี เอ๊ะแล้วเกี่ยวข้องกับผู้หญิงยังไงอ่าเราซื้อแยกให้ดูเห็นไหมคะเด็กๆจะเห็นว่าคำว่าดีเนี่ย มีสองส่วนที่อยู่ติดกันหนุ่ยแปลว่าผู้หญิงจื่อ แปลว่าลูกชาย อ่าหนุ่ยแปลว่าผู้จิผู้หญิงจื่อแปลว่าลูกชายเอามารวมกันแล้วอ่านว่าห่าว ห่าวแปลว่าดีคนจีนเชื่อว่าผู้หญิงมีลูกชายเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่ดีเขาก็เลย ผสมคำนี้ออกมาแปลว่าดีนั่นเอง บางคนฟังแล้วอาจจะงงๆนะคะเพราะเป็นการเรียนครั้งแรกนะคะเด็กๆลองฟังเราซื้ออธิบายดูอีกทีนึงอันนี้อาจจะยังไม่ชัดเท่าไหร่อ้ามาดูตัวนี้ดีกว่า โขจื้อผังเกี่ยวข้องกับปากเขาบอกว่าภาษาจีนถ้ามีตัวนี้อยู่ด้วยเนี่ยโขที่เป็นคล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมเหมือนรูปตอนเราอ้าปากเนี่ย จะมีคำนี้เนี่ยคำศัพท์คำไหนที่มีคำว่าโขอยู่ด้วยจะเกี่ยวข้องกับปากเสมออาจจะไม่ทุกตัวนะคะแต่ว่าส่วนมากอ่ะยกตัวอย่างเช่นมา มาที่แปลว่าไหม ไหมคือคำถามเวลาเด็กๆจะถามใครหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องใช้อะไรถามคะ ต้องใช้ปากอยู่แล้วเห็นไหมก็จะมีตัวโขเพราะว่ามาเป็นคำถามนะต้องใช้ปากถามแน่นอนต่อไปตัวที่สองเน เนเป็นคำศัพท์ในบทเรียนของเราเนแปลว่าล่ะ เนอแปลว่าหลับ หลับที่เราสื่ออธิบายว่าเป็นคำเสริมน้ำเสียงไม่มีความหมายก็เป็นคำพูดเหมือนกัน เวลาเราพูดเราต้องใช้ ปากพูดแน่นอนเห็นไหมคะ ต้องใช้ปากพูด ต่อไปนี่สามตั้นเหรินผัง ตั้นเหรินผัง เกี่ยวข้องกับคน เขาบอกว่าภาษาจีนที่มีตัวเนี้ย มักจะเกี่ยวข้องกับคนยกตัวอย่างเช่น หนี หนีที่แปลว่าเธอ หนีแปลว่าเธอ เธอเกี่ยวข้องกับคนไหมคะ ต้องเกี่ยวข้องแน่นอน เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นการเป็นคำสรรพนามใช้สำหรับเรียกบุคคลนั่นเอง ต่อไปเมิน อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ไม่มีในบทเรียน มีตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งคำ เมิน เมินแปลว่าพวก พวก พวกก็คือพวกเธอ พวกฉันนั่นเอง ก็เกี่ยวข้องกับคน เห็นไหมคะ เมิน อ่า ต่อไป อันที่สี่ เหยียนจื้อผัง เหยียนจื้อผัง เกี่ยวข้องกับภาษา ภาษา บทเรียนเรามีคำว่าเสี่ย เสี่ยที่แปลว่าขอบคุณ เอ๊ะ คำว่าขอบคุณเกี่ยวข้องอะไรกับภาษา เวลาเราจะขอบคุณใครหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่เฉพาะภาษาจีนเนี่ย ทุกภาษาเลย ทั่วโลกเนี่ย การจะขอบคุณใครสักคนเราจะต้องใช้อะไรในการขอบคุณ ภาษายกตัวอย่างเช่น ภาษาจีน พูดว่าเสี่ยเสี่ย ภาษาไทย เราจะขอบคุณใครเราก็ต้องใช้ภาษาอยู่แล้ว พูดว่าขอบคุณ อ่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆ หรือภาษาอังกฤษล่ะคะ thank you อ่า เวลาเราจะขอบคุณใครหรืออะไร เราก็ต้องใช้ภาษานั่นเอง ไม่เฉพาะภาษาจีนนะคะ ทุกๆที่เลย ต่อไปคำสุดท้ายนะคะ ช่วงเหลินผัง ช่วงเหลินผังในบทเรียนเราเนี่ย ความหมายก็คือเส้นทาง แต่บทเรียนเรามีคำว่าเหิน เหินที่แปลว่ามาก เอ๊ะ เด็กๆอาจจะงงว่ามันเกี่ยวข้องกับเส้นทางยังไงนะคะ เดี๋ยวเราซื้อมีภาพประกอบให้ดูจะได้เข้าใจง่ายๆยิ่งขึ้น คำว่ามากนั้นนะคะ ตัวข้างหน้ามาจากคำนี้ รูปภาพสมัยก่อนก็คือคนสองคน คนสองคนอยู่รวมกันนะคะ เนี่ยจับมือกันอยู่เห็นไหมคะ เป็นรูปคนสองคนมาซ้อนกันอยู่ ก็เลยเป็นเหินที่แปลว่ามาก แล้วเกี่ยวข้องกับเส้นทางยังไงก็คือเดินไปนะคะ เนี่ยจับมือกันเดินไป เด็กๆอาจจะงงว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกันยังไง ก็คือเมื่อก่อนนะคะเขาวาดเป็นรูปภาพ วาดเป็นรูปภาพก่อน ก่อนจะมาประกอบเป็นคำศัพท์ภาษาจีนสมัยเนี้ย ยุ่งยากมากมายหลายคำเหลือเกิน เขาก็เลยจับคำนู้นผสมคำนี้ให้ได้เป็นคำศัพท์ได้มากที่สุดนะคะ เด็กๆ หรือบางคำเนี่ยอาจจะเป็นการออกเสียงมากกว่า ซึ่งมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาที่เราซื้อเคยบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นการเขียนภาษาจีนแบบตัวเต็มจากการวาดภาพก่อน แล้วก็เป็นจีนตัวเต็ม จนสมัยปัจจุบันเนี่ยเป็นจีนตัวย่อ จีนตัวย่อบางตัวเนี่ยแทบจะไม่เหลือเค้าโครงเดิมอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆจำไว้ว่าคำนี้ มาจากหมวดคำแบบไหน คำว่า หาวที่แปลว่าดี หมวดคำคือมาจากคำนี้ คำว่ามาที่แปลว่าไหม เนอที่แปลว่าล่ะ หมวดคำมาจากไหน มาจากตัวนี้ เห็นไหมคะ ก็จะมีหมวดต่างๆอยู่ เราสามารถเดาได้ว่า ถ้าภาษาจีนมีคำเหล่านี้ จะแปลว่าอะไร หรือเกี่ยวข้องกับอะไร นะคะ หน้าต่อไปจะเป็นกิจกรรมในชั้นเรียนนะคะ ให้เล่นเกม เดี๋ยวเราซื้อจะมาสอนเด็กๆ แล้วให้เด็กๆเล่นเกมกันตอนเปิดเทอมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราซื้อผ่านหน้านี้ไปก่อน ต่อไปหน้าสิบสาม หน้าสุดท้ายที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ หัวข้อด้านบนเลยค่ะ ตูยี่ตูฝึกอ่านกันเถอะ ให้นักเรียนลองอ่านนะคะ สัทธอักษรพินอิน อ่า แล้วก็จะมีตัวจีนอยู่ด้านล่างด้วย แล้วก็ลองช่วยกันแปลนะคะ เดี๋ยวแปลพร้อมๆเหล่าซือไปเลยว่าประโยคต่อไปนี้แปลว่าอะไร บางคำอาจจะไม่มีในบทเรียนนะคะ เป็นคำที่ผสมคำขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเดี๋ยวเราลองอ่านพร้อมกันเลย ติงติง หนีหาว ติงติง หนีหาว ติงติง เป็นชื่อตัวละครเด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ เด็กผู้ชายชื่อว่าติงติง หนีหาวแปลว่า สวัสดี เพราะฉะนั้นติงติง หนีหาว ก็แปลว่า สวัสดีติงติง ง่ายมากๆเลย เวลาเราจะสวัสดีใครเราก็ลองพูดชื่อเพื่อนไปก่อน แล้วก็ตามด้วยคำว่าหนีหาว อ่า ข้อสอง เป็นชื่อตัวละครเด็กผู้หญิงจำได้ไหมคะว่าชื่ออะไร เหมยเหมยหนีหาว เหมยเหมยหนีหาว แปลง่ายมากๆเลย เหมยเหมยก็คือชื่อคน หนีหาว แปลว่าสวัสดี เพราะฉะนั้นเหมยเหมยหนีหาวก็แปลว่า สวัสดีเหมยเหมย ต่อไปข้อที่สามหนีหาวมา หนีหาวมา เป็นการถามสารทุกข์สุขดิบจำได้ไหมคะ แปลว่าอะไรเอ่ย หนีหาวมา เธอสบายดีไหม เธอสบายดีไหม ต่อไปข้อที่สี่我很好我很好ฉันสบายดี ฉันสบายดี ข้อห้า ข้อสุดท้ายนะคะ我也很好我也很好ฉันก็สบายดี ฉันก็สบายดี เอาละค่ะ เด็กๆจบไปแล้วนะคะ สำหรับบทเรียนบทที่หนึ่งของเราในชั้นป .สี่ ชื่อเรื่องว่าหนีหาวมา หนีหาวมา เธอสบายดีไหม อ่า คราวนี้เด็กๆขึ้นป .สี่ แล้วจะมีบททบทวนอยู่ท้ายบทแบบนี้นะคะ ในเล่มสีเหลือง เล่มแบบเรียนนี่แหละค่ะ ยังไม่ใช่แบบฝึกหัดนะคะ ท้ายบทจะมีให้เด็กๆลองสรุปว่า จงเขียนคำศัพท์และประโยคที่ได้จากบทเรียนนี้จงเขียนคำศัพท์และประโยคที่ได้จากบทเรียนนี้ คำศัพท์ก็คือในบทเรียนบทที่หนึ่งเนี่ย เด็กๆเรียนคำว่าอะไรบ้าง ลองเปิดไปดูสิคะว่าเราซื้อสอนคำว่าอะไรบ้าง คำศัพท์ก็จะอยู่ในหน้าที่เก้า มีคำว่านี้หาวมาเหินเสียเสียพวกนี้นะคะ เด็กๆสามารถเลือกคำศัพท์ต่อไปนี้ไปใส่ในช่องสีชมพูได้เลย เด็กๆเขียนภาษาจีนนะคะ แบบนี้ แล้วก็ตามด้วย คำแปลภาษาไทย เดี๋ยวเราซื้อจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ต่อไปกรอบสีฟ้านะคะ กรอบสีฟ้าให้นักเรียนเขียนประโยคที่ได้จากบทเรียนนี้ ให้นักเรียนเขียนประโยคที่ได้จากบทเรียนนี้ ให้นักเรียนเลือกมาอย่างน้อยสองประโยค สองประโยคนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่เด็กๆได้เรียนในบทเรียนนี้ สองประโยคนะคะ ไม่ต้องเขียนมาก เดี๋ยวเราซื้อ ให้ดูว่าหน้าไหนที่เราเรียนประโยคกันไป อ่าประโยคต่างๆก็จะอยู่ในหน้าบทสนทนาบทที่แปดนะคะ ให้เด็กๆเลือกมาสองประโยคพร้อมทั้งแปลเป็นภาษาไทย ลองแปลดูด้วยนะคะว่าแปลกันได้หรือเปล่า อย่างคำว่าหนีห่าวเนี่ย ไม่ได้เรียกว่าประโยคนะคะ เด็กๆเป็นแค่คำทักทายเป็นวลีสั้นๆ ถ้าเป็นประโยคจะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะคะ อ่าอันนี้เขาเรียกว่าประโยค หรือเด็กๆอาจจะไปดูหน้านี้ก็ได้ หน้าที่สิบสามนะคะ ที่เราซื้อสอนไปวันนี้อ่าเห็นไหมคะ มีประโยคทั้งหมดห้าประโยค ให้นักเรียนเลือกมาแค่สองประโยค สองประโยคเท่านั้นพร้อมทั้งแปลเป็นภาษาไทย ยกตัวอย่างเช่น เด็กๆเขียนคำนี้เลย ข้อหนึ่ง ติงติงหนีหาว ติงติงหนีหาว แปลว่า สวัสดีติงติง เด็กๆก็เขียนคำแปลลงไป เดี๋ยวตัวอย่างเราซื้อส่งให้ดูในไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเขียนภาษาจีนนะคะ เดี๋ยวให้เขียนเป็นสัทธาอักษรพินอิน แล้วก็แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆเลยค่ะ ต่อไปด้านล่าง จงวาดภาพสิ่งที่เธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเทศจีนในบทเรียนนี้ แต่ละบทเนี่ยค่ะ เราซื้อจะมีการเล่าเกร็ดความรู้เกี่ยวกับประเทศจีนในบทเรียนนั้นๆ อย่างบทที่หนึ่งนะคะ เราซื้อได้เล่าเรื่องอะไรให้เด็กๆฟังจำได้ไหมคะ ในสัปดาห์ที่แล้ว อ่าในเกร็ดความรู้ภาษาจีนเราซื้อได้เล่าเรื่องสำเนียงภาษาจีนให้เด็กๆฟัง เอ๊ะ แล้วเราจะวาดเป็นรูปภาพยังไงนะ สำเนียงภาษาจีน นักเรียนก็วาดเป็นรูปคนหนึ่งคน แล้วก็พูดเป็นภาษาจีนหรือเขียนคำว่าฮั่นหยี่แบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ว่า คนนี้พูดจีนกลาง อีกคนนึงพูดจีนแต้จิ๋ว หรืออีกคนนึงพูดจีนแคะ จีนกวางตุ้งแบบนี้ก็ได้ค่ะ แบบแล้วแต่นักเรียนสะดวกเลย วาดลงไปในช่องนี้นะคะ ใช้ดินสอวาดพร้อมทั้งระบายสีค่ะ หน้านี้เราซื้อมีคะแนนให้ด้วยนะคะ เป็นการสรุปว่าในบทที่หนึ่งเนี่ย เราเรียนอะไรไปบ้าง เรียนอะไรไปบ้าง เดี๋ยวตัวอย่างนะคะ เราซื้อส่งให้ดูในไลน์อีกครั้งหนึ่ง เพราะนักเรียนเพิ่งจะขึ้นป .สี่ ยังไม่เคยทำแบบนี้นะคะ ของท้ายบท วันนี้เราซื้อให้งานห้าคะแนนนะคะ ในหน้านี้ ต่อไปแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะคะ เราซื้อจะสั่งแบบฝึกหัดเล่มสีขาว ให้นักเรียนทำงานหน้าที่สองนะคะ หน้าที่สอง ข้อที่สี่ เขียนหมวดคำอักษรจีน ที่เราเสืออธิบายไปว่าอย่างเช่นคำนี้หนีที่แปลว่าเธอเนี่ย หมวดคำหรือตัวบอกความหมายของคำว่าหนีที่แปลว่าเธอเนี่ยมาจากตัวไหน ก็คือตัวด้านหน้าที่เป็นตันเหรินผัง นักเรียนสามารถเปิดดูเล่มสีเหลืองนะคะ เล่มสีเหลืองได้เลยนะคะ อยู่ในหน้านี้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะคำว่าหนี หนีที่แปลว่าเธอ เอ๊ะ หมวดคำหรือตัวบอกความหมายเนี่ยมันเป็นตัวไหน ก็คือตัวนี้ เด็กๆก็เขียนตัวนี้ลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลย ใช้ดินสอทำนะคะ ข้อที่สอง หาว หาวที่แปลว่าดี เอ๊ะ คำว่าดีนี่บวกหมวดคำหรือตัวบอกความหมายมาจากส่วนไหน จำได้ไหมคะที่เราซื้อเพิ่งสอนวันนี้ มาจากส่วนที่แปลว่าผู้หญิง เด็กๆจำได้ไหมว่าผู้หญิงคือส่วนหน้าหรือส่วนหลัง ถ้าจำไม่ได้ก็เปิดดูเล่มสีเหลืองหน้า หน้าเมื่อกี้นะคะ ที่เราซื้อเปิดให้ดู เห็นไหมคะ หาวดีมาจากผู้ความหมายตัวบอกความหมายคือผู้หญิงคำว่าผู้หญิงคือตัวไหนก็คือตัวนี้ นักเรียนก็เขียนคำนี้ลงในช่องสี่เหลี่ยมเลย อาจจะงงนะคะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกในการเรียนเรื่องหมวดคำอักษรจีนนะคะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงถามเราซื้อหรือลองทำส่งมาก่อนก็ได้ค่ะ ต่อไปหน้าสุดท้ายนะคะ ของวันนี้หน้าที่สาม หน้านี้ง่ายมากๆเลย ให้นักเรียนระบายสีอักษรที่เหมือนกันด้วยสีเดียวกัน แล้วก็นับจำนวน ให้นักเรียนนับจำนวนนะคะ ใส่แล้วก็เขียนเลขลงไปในลูกโป่ง ยกตัวอย่างเช่น เด็กผู้หญิงคนนี้ต้องการภาษาจีนคำว่ามา มาที่แปลว่าคุณแม่ นักเรียนอยากใช้สีอะไรระบายคำว่าคุณแม่ดี สมมติอยากใช้สีชมพู นักเรียนก็ใช้สีไม้ ระบายลูกโป่งที่มีคำนี้ทั้งหมด สีชมพูด้วยสีชมพูนะคะ มา ยกตัวอย่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า นักเรียนระบายคำว่ามาที่แปลว่าคุณแม่ทั้งหมดเจ็ดลูกนะคะ ลูกโป่งเจ็ดลูก นักเรียนก็เขียนเลขเจ็ดลงไปตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวตัวอย่างเราซื้อทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วส่งเข้าไปในไลน์นะคะ อย่าลืมทำงานมาส่งเราซื้อนะคะ